ครั้งแรกคือก่อนนี้เขาก็ชวนให้ติดผมก็ยังไม่ได้ติดไงเพราะเรารถไม่กี่คันอะไรเงี้ยวิ่งใกล้ๆพอหลังๆมาเราวิ่งไกลพอเราเริ่มวิ่งออกไกลแล้วเงี้ยออกออกออกแบบเริ่มออกต่างจังหวัดมั่งอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันติดมันดีกว่าอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็ไม่ต้องมาเออ ก็ว่าเออลูกน้องจะออกเส้นทางได้ไงเพราะเราก็ดูได้อะไรเงี้ยอืมมันมันผมว่ามันคุ้มอะคุ้มดีเหมือนกันเยอะ
อืม แล้วคนขับรถตอนติดใหม่ๆเขาว่าไงไหม
ไม่ก็ไม่ได้ว่าเพราะลูกน้องผมแต่ละคนผมบอกเลยว่ารถผมติด จี พี เอส หมดแล้วนะอะไรเงี้ยนะแล้วบอกก่อนแล้วบอกตรงๆเลย
อ่าฮะ ครับ
บอกตรงเลยว่าเออนี่นะเอ้ยรถติด จี พี เอส หมดแล้วนะ
แต่ option ที่เราดูอย่างนี้นี่เราดูได้เฉพาะเรื่องอะไรเรื่องของการวิ่งอย่างเดียว
ดู real time ว่ารถวิ่งไปไหนบ้างจอดตรงไหนบ้าง
ไหนมาไหนเออ
ดูประวัติย้อนหลัง คือเหมือนกับติดตามรถตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ดูรายงานจะมีรายงาน
มันจะมีทำรายงานให้
รายงานจะบอกว่ารถไปสตาร์ทกี่โมงดับเครื่องกี่โมงไปสตาร์ทที่ไหนดับเครื่องที่ไหนจอดติดเครื่องนั้นเป็นเวลากี่
สรุป
กี่นาที
นาทีเออ
ตัวนี้ดูดูน้ำมันลูกค้าค่อนข้างได้ได้ได้ประโยชน์เยอะทีเดียว เพราะว่าหนึ่งถ้าเราโดนขโมยน้ำมันเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะคะ หลายหมื่นอยู่
อืม
เพราะว่าล่าสุดที่คุยกับลูกค้าเขาบอกพอติดไปปุ๊บ คือรู้เลยว่าน้ำมันหายไปเยอะมากจากที่ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะไม่เคยโทรไปถามเรื่องน้ำมันเลย
อืม
อืม
ผมคงคงคงไม่คงไม่มีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้คนที่ว่าเคยมีมีก็
ใช่ ไปแล้ว
เออ
ก็มีเมื่อเช้าเจอลูกค้ารายหนึ่งเฮียเขาบอกติด จี พี เอส ปุ๊บคนขับรถลาออกหมดเลย
ยกชุดเลย
ยกชุดเลยเพราะพวกนี้คือเขาเขาเขากินเขาโกงบริษัทอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็กลัวมันจับเขาได้ก็ออกไปแล้วก็ได้คนใหม่มาคราวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ที่จริงแล้วมันมันเนี่ยผมผมบอกผมติดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะบอกลูกน้องเลยเนี่ยเอ้ยเฮียจะติดเจ๊สั่งติด จี พี เอส หมดได้แล้วเนี่ยว่าดีดีดีเขาบอกมาเลยเขามามาติดเลยก็ว่า
อืม
เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วเพราะตัวเขาเองเขาคนเนี่ยคือถ้าเขาไม่ทำแล้วมันก็
เขาก็ไม่ได้กลัวอะไรอืมใช่ใช่
เราก็ไม่ได้กลัวอะไรใช่ไหมเอออย่างเงี้ย ผมติดทุกคันผมบอกทุกคันบอกทุกคนเนี่ย
อืม อ่า
เออรถติด จี พี เอส เนี่ยมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยเรารู้นะว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหน